ดังเสียฮะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว
โซเชียลแซม
Socialcam
<laughs> จะบอกว่าเป็น signature ของพี่โยนะคะ ก็ให้คุณท่านพูดนะคะ วันนี้เราก็เป็นคลิปที่2นะคะ ที่เรามาอยู่บ้านคุณท่านสุมณีนะคะ คุณนกเกษมนะคะที่
เรียกพี่นี้ก็ได้ค่ะ
น้องๆเพื่อนๆก็คง เคยรู้เคยเห็นเคยเนาะคุณน้องเคยเห็นกัน่อยู่แล้วล่ะเราก็ไม่เป็นทางการมากนะคะ
ใช
เพราะว่าคุณท่านน่ารักมากๆเลย ตอนแรกพี่โยเกรงมาก
วันนี้เป็นส่วนตัววันนี้เป็นส่วนตัว
นะคะวันนี้เป็นส่วนตัวมากเป็น private มากดูหมวกสิคะคุณท่านแบลมากน่ารักมากค่ะคุณน้องนะคะ ก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ๆคุณท่านด้วยแล้วก็อยู่กับพี่ๆหลายคนมีพี่เอกนะคะ แล้วก็มีพี่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีน้อง
ดีครับ
สุดหล่อนะคะ มีน้องแบงกี้นะคะ และน้อง
เบียร์ค่ะ
เบียร์นะคะ แล้วก็พี่ตุ้ยนะคะ
สวัสดีครั
ซุปเบียร์
บ
ค่ะซุปตาเบียร์นะคะ
ซุปตาเบียร์
โอเคค่ะ วันนี้เนี่ย
ก็มีชื่อกันหมดเลยที่นี่มี
ทุกคนก็คงเมื่อกี้ในคลิปต่อไปก็คงเห็นถึงความสวยความงามที่เราสัมภาษณ์ไปแล้วว่าคุณท่านเลือกการสีการแต่งหน้านั่นนี่นู่นยังไงใช่ไหมคุณน้อง
ยากุซ่าเนี่ย
วันนี้พี่โยมา ไหว้คุณท่านเพราะว่าคุณท่านเป็นเหมือนไอดอลเรื่องความสวยความงามของพี่อะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นิดนึงอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้ววันนี้ทุกคนคงอยากให้พี่แบบสะกิดถามท่านว่าเฮ้ยคุณท่านใส่อะไรนะคะ เครื่องประดับแบบสวยๆแบบนี้นะคะ เห็นแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ คุณท่าน
อันนี้เป็น amethyst ค่ะ amethyst ทั้งก้อนแล้วก็มาผ่า
อ๋อมาผ่าตัดนะคะ
ค่ะ เฉือนเป็นแว่นๆนะคะได้เห็นลวดลายของเนื้อหิน
อ๋อ
ค่ะ
amethyst ก็คือเป็นก้อนหินสีม่วงที่ว่าเขา
ค่ะเป็นหินที่แข็งมากที่สุดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อ๋อแล้ว
ค่ะเป็นหิน
จากประเทศอะไรอะคะคุณท่าน
อ่า
อย่าง amethyst อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันเป็นของประเทศอะไรอะนะคะ
ประเทศอะไรนะ
อันนี้ของเราได้จากที่เอเชียนี่นะครับ
อ๋อจากเอเชียนะคะคุณน้องจากเอเชียพี่โยก็อาจจะโง่
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นหินก้อนใหญ่
นิดนึงนะคะคุณน้อง <laughs> เป็นหินก้อนใหญ่นะคะมาผ่าสวยมาก
แล้วผ่าปุ๊บมันก็ เห็นเป็นลายข้างในเลยโดยธรรมชาติ
นะคะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
คุณน้องแล้วก็ต้มหูนะคะคุณท่านโยรบกวนหน่อย
ต้มหูก็มาเหมือนกันนะคะค่ะเป็นเขี้ยวหนุมานก็ตระกูลอเมทิสเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อต้มหูก็เหมือนกันนะคะ อ๋อค่ะค่ะแล้วก็ทุกคนเห็นหมวกคุณท่านอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์คุณท่านสักนิดเนี่ยคุณท่านซื้อมาจากไหนนะคะคุณท่านซื้อหมวกมาจากไหนคะหมวกน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ
หมวกจากประตูน้ำแล้วค่ะ
<laughs> บอกจากประตูน้ำนะคะคุณน้องเห็นไหม
ทำไมทุกคนต้องหัวเราะอ่ะ
ว่าแบบคุณท่านเขาก็แบบว่าคุณท่านถ้าสวยก็คือได้หมดเลยใช่ไหมคะคุณท่าน
คือแบบ คุณท่านต้องชาแนลต้องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ถ้าสวยก็
ได้หมดเนาะ
หาได้หมด
พี่ใหญ่แล้วพี่ใหญ่เสื้อนี่จากที่ไหนนะคะพี่ใหญ่
เสื้อจับตูน้ำเหมือนกันค่ะ
หรอสวยมากเลยพี่ใหญ่ดูแบบว่าก็เก๋อยู่นะคุณพี่แล้วกระโปรงจากที่ไหนคะคุณ
กระโปรงต้องถามเจ้าตัวเลย
โอ้มาบนคลองค่ะ
กระโปรงมาบุญคลองคุณท่านได้
เท่าไหร่คะ ไม่ถามราคาด้วยล่ะ
ราคาเท่าไหร่คะคุณท่าน
รู้สึกจะ500เหรอ
อ๋อ <laughs> จะบอกคุณท่านน่ารักมากคุณน้องแล้วก็คุณท่านแบบว่า คือที่เราเห็นในทีวีหรือว่าในนิตยสารอะไรเงี้ยคุณน้องก็จะเห็นว่าเฮ้ยผิวคุณท่านแบบว่า ขาวแล้วแต่ตัวจริงๆคุณท่านผ่องมากนะคะคุณน้องผ่องจริงแล้วก็ผิวหน้าคือแบบว่าพี่โยได้สัมผัสใกล้ๆนะคะคือน้อยคนที่อยากจะมาสัมผัสแบบพี่ใช่ไหมคุณน้องพี่ก็ได้รูปตัวท่านไปแล้วล่ะคุณน้องก็อยากแบบสัมผัสกันใช่ไหมล่ะก็จะแบบว่าคุณท่านแบบผิวใสมากแล้วผิวแบบว่าเป็นไอดอลจริงอ่ะคุณน้องก็คือว่าคือแบบไอดอลความสวยความงามจริงๆนะคะคุณท่านน้องๆคือสาวประเภทสองคือ ชอบคุณท่านเยอะมากอ่ะในแฟนเพจอ่ะหนูรู้เลยกระเทยประมาณ เยอะมากที่ปลื้มมาค่ะคุณท่านนะคะ <laughs> พี่หนูเขินนะคุณพี่อ่ะแล้วก็เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันเดียพี่ใหญ่ จริงๆแล้วอ่ะอย่างนี้ดีกว่าโยจะฝากนี้ด้วยสำหรับคนที่อยากจะติดตามactivity ของคุณท่านนะคะในแต่ละวันเป็น private แบบว่า real ๆนะคะก็คือติดตามที่พี่ใหญ่เลยนะคะก็คือพี่ใหญ่ก็คือ พี่ใหญ่คือท่านนู้นนะคะที่นั่งอยู่ตรงนู้นเสื้อชมพูหวานๆแบ๊วๆนะคะที่ใส่หูกับหูแบ๊วๆนะคะพี่ใหญ่ค่ะบอก IG พี่ใหญ่หน่อยเอ้ยไม่ใช่ IG
โซเชียล
Socialcam พี่ใหญ่หน่อยนะคะอะไรนะพี่ใหญ่
ใหญ่โกมลค่ะ
ใหญ่โกมลนะคะคุณน้องคือ อ่ะ
YAIKOMON ค่ะ
YAI นะคะ KOMON ก็จะได้เห็น activity ของคุณท่านสุมณีนะคะว่าวันๆหนึ่งคุณท่านทำอะไรบ้าง แล้วก็จะมีเคล็ดลับความสวยความงามสำหรับคนที่แบบว่าเห็นคุณท่านตาม YouTube อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้สัมผัสแบบว่า ความเป็นจริงๆ ความ real เงี้ยพี่โยว่าไปดูในนั้นเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วแบบเนาะคุณน้องนะปกติเราจะเห็นท่านแบบชุดใหญ่ไงแต่ว่าอันนี้ก็ได้เห็นบางทีท่านก็ไม่แต่งหน้านะคุณน้องก็จะได้เห็นนะเพราะว่าในคลิปนะคุณท่านก็ไม่ได้แต่งหน้าก็มีใช่ไหมคะ
ก็อยู่บ้านธรรมดาก็ไม่แต่งอะค่ะ
ใช่
อ๋อ
ไป
ก็สบายๆเลยนะคะ
จะได้พักบ้างค่ะ
พัก
ผิวจะได้พักบ้าง
ใช่ไหมคะ คุณท่านมีเคล็ดลับดูแลผิวยังไงอะคะหมายถึงว่าผิวพรรณเนี่ย
เดี๋ยวนี้พอดีทานโยเกิร์ตนะคะพอเหลือก็เอามาพอกหน้าใส่น้ำผึ้งเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โยเกิร์ตช่วยได้ใช่ไหมคะคุณท่าน
ก็ไม่ทราบนะคะเห็นว่า
พี่ใหญ่เป็นคนจัดการให้ใช่ไหม
เห็นว่าดี
อะไรนะคะ
โยเกิร์ตนะคะพี่ใหญ่
ไปเจอกัน
ใช้ได้ไม่ได้ก็หมดไปหลายยกแล้วอะค่ะ
อ๋อแต่ผิวแบบเป๊ะมากค่ะเนี่ยผิวแบบ
เอาที่บ้านทำโยเกิร์ตเองบอกเขาสิว่าเราทำโยเกิร์ตเองนะจ๊ะบ้านหลังเนี้ย
ที่บ้านทำโยเกิร์ตเองค่ะค่ะ
โยเกิร์ตทำทานเองเลยเหรอคะคุณท่าน
ทำทานเองค่ะทุกเช้าอะค่ะแล้วก็ทานแล้วก็เหลือนิดเดียวทานกับลูกเบอร์รี่ต่างๆอะค่ะแบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
ทานกับอะไรคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าบ้านไหนไม่มีแบรี่ใช้ตะขบได้ไหมคะ
<laughs> ก็ เชอร์รี่ น่าจะได้นะคะ
<laughs>
น่าจะได้
เออวันนี้เราเป็น private จริงๆนะคะเราอยู่กับน้องๆหลายๆคนนะเอาโอเควันนี้เราสัมภาษณ์คุณท่านเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะเดินในคลิปเนี่ยเราจะเดินอาจจะแบบถ่ายๆรอบๆบ้านคุณท่านนะคะพี่โยก็ตื่นเต้นนะคะคุณน้องแต่ว่าเป็นความจริงๆอะนะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะคะโอเควันนี้ขอบคุณคุณท่านมากๆนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆค่ะอุ้ยแต่ละน่ารักที่สุด
กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยนะคะก็จะมีความยิ่งใหญ่กับพม่า
อันนี้เป็นห้องหนึ่งนะคะของในบ้านคุณท่าน
คุณจะเห็นพระพม่านะคะแล้วก็นักสู้พม่า ซึ่งอยู่ในยุคเดียวกัน พวกนี้เป็นการใช้เทคนิคแลกเกอร์แลกเกอร์เป็นสิ่งอย่างเป็นเหมือนกับเป็นสีทาบ้านอย่างหนึ่งที่ทำจากครั่งนะคะเห็นไหมสีแดงแล้วก็ลงด้วยทองคำเปลวนะคะ
อืม
ที่คุณจะได้เห็นเนี่ยจะมีศิลปะจีนพม่า
อืม
ไทยนะคะ แล้วก็จะมีอาหรับ อันนี้เป็น Southeast Asia ทั้งหมดเลย เป็นเอเชียทั้งหมดที่จะเห็นตอนนั้น
อ่าโอเคอันนี้ห้องแรกก่อนนะ
16 ล้านตอนนี้ 19 ค่ะ
ตัวนี้ 16 ล้านค่ะคุณน้อง
ตัวนี้คือตัวที่ชมพู่อาร
นั่งเลยค่ะ
พี่พี่
ยานั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่
แล้วก็วันนี้นะคะ
พี่ขอนั่งก่อนนะคะ
นั่งก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณน้อง
พี่โยดลยานะคะนั่งได้ค่ะ
นั่งได้นั่งได้เพราะว่าเก้าอี้นี้เนี่ยเป็นเก้าอี้ที่นั้นมาก
ตัวเดียวกับชมพู่อารยา
แข็งแรงมากใช่
อันนี้
ค่ะ
อะไรนะพี่ย่าเก้าอี้ตัว
เรียกว่าไม้
เก้าอี้
นี้คือ
ฮวงหัวลี่นะคะ
ตัวนี้ตัวเดียวกับชมพู่อารยานั่งในการสามแซ่บค่ะ
คุณพี่กลืนน้ำลายค่ะ
อ๋อ
ค่ะชื่อไม้ฮวงหัวลี่
ที่ออกรายการสาม
ตัวละ
ฮวง
แซ่บ
16 ล้าน
หัวลี่นี่นะคะ จะต้องใช้ระยะเวลา
ตัวนี้เหรอพี่
250 ปี
ใช่ค่ะ
ถึง 300 ปีถึงจะสามารถได้แก่นไม้มาทำอย่างนี้ได้นะคะฮวงหัวลี่หรือไม้หวังวารี
อันนี้เป็นห้องของท่านเลยเหรอะคะคุณพี่
ใช่ไหมครับปี 1600นั่นแหละปี1600 ช่วงนั้นเนี่ยราชนิกูลชั้นสูงจะวงโฮลี่มาก
วันนี้ วันนี้ private มากๆคุณน้องมาห้อง
ทำให้ปากวงโฮลี่หายจากจีนหมดเลยนะคะ
อ๋อ
ไม้พวกนี้จะต้องใช้อายุอย่างต่ำเลย 250 ปี ถึงจะมาทำเก้าอี้ตัวหนึ่ง
แล้วก็สิ่งที่หายากที่สุดในห้องนี้คือ LG ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าในยุคเศรษฐกิจย่ำแย่อย่างนี้ LG ตัวนี้หายากมาก
นี่คือห้ องที่
นอนจริงๆเลยคุณสุมณีนอนนี่เลยค่ะ
คือห้องนี้เลยใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้ห้องนอนคุณท่านเหรอครับ
นอนนี่ นี่ก็ห้องนอนคุณสุมณีคุณนาเกษมและท่านประชานะฮะท่าน
ทุกวันนี้ท่านก็นอนที่นี่เหรอ
รัฐมนตรีชวนท่านนอนแต่พอท่านประชาเสียท่านก็ไม่นอน สิ่งที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ในห้องนี้ที่เป็นงานฝีมือของท่านว่าพายุ
รถมากคุณน้อง
ท่านเป็นนักเรียนของศิลป์พีระศรีและท่านก็วาดจริงๆตอนสมัยที่ท่านไปอยู่พักผ่อนที่อยุธยา
อืม
ท่านสเก็ตภาพนี้ตอนขณะที่พายุมาแล้วท่านก็บอกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า ท่านก็สเก็ตเลย ใช้เวลาสเก็ต
อืม
เพียงแค่ ชั่วที่ฝนตก แล้วก็มาลงสีทีหลัง
รถมากอะ
อือหื
อาจารย์ศิลป์เลยเหรอครับ
อ
ใช่ค่ะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์นะคะจากสวิตเซอร์แลนด์
ห้องน้ำ ห้องน้ำทองคำค่ะคุณน้อง
เรามาดูห้องน้ำทองคำ
โชว์ไปเนาะอันนี้ทองคำจริงๆ อันนี้คือใช้ทอง 24K นะคะ เป็น 24K เป็น20 24 karat คือ 24 กะรัตแล้วเขาก็มาเหมือนกับปาดให้มันเป็นละออง พอเป็นละอองเสร็จแล้วเขาก็แบบอ่ะแล้วก็ใช้เรซินเคลือบ
แล้วขอถามหนึ่งว่า คุณท่านยังใช้อยู่ไหม
ตอนที่ท่านประชาไม่เสียก็ใช้อาบน้ำนะคะ แล้วท่านก็จะมองตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ สวยงาม
อ๋อดู
action ไหนชอบ
เป็นทองหมดเลยครับคุณน้อง
ไหนนะคะ อันนี้เป็นบิเด้บิเด้นี่ก็เวลาท่าน
เป็นทองหมดเลย
นี่เวลาท่านถ่ายใช่ไหมฮะเรารู้จักบิเด้ใช่ไหมก็นั่งอย่างนี้
รถมากอ่ะคุณน้อง
แล้วท่านก็จะจิ๊ดๆลงก็จะล้างตูดให้เองใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
อันนี้ก็ยังทองคำเหมือนกัน
ไปทองคำหมดนี่เป็นทองคำแท้ค่ะเค
อืม
นั่งได้เข้าไปนั่งได้เกิดกี้จะเวลาได้อะไรเนี่ยจะได้เป็นเซตจะสะสมของเป็นเซตไม่ว่าเป็นตู้โชว์ต่างโชว์นะฮะ
ห้องนี้อลังมากคุณน้อง อันนี้เป็นเตียงของเจ้าฟ้าสมัยก่อนนะคะ
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกับเวลา
อืม
อันนี้สามารถนั่งได้ไหมคะ
ใครมาส่ง นั่งได้เกือบกิ้งได้รับไอความรวยได้เลยค่ะ ยิ่งกิ้งยิ่งรวยนะคะ
อ๋อเขาบอกขอพรพระนี้เลิศมาก
แล้วก็จะมีถ้าใครอยู่ในศีลธรรมก็ขอแล้วก็จะประสบความสำเร็จ
อันนี้ค่ะเป็นพระสมัยเก่าหมดเลยค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งในเคล็ดลับของดิฉันด้วยนะคะที่ทำให้ประสบความสำเร็จทุกงานเลย
เลิศมากคุณน้อง เนี่ยค่ะ
อยากได้อะไรก็เกิดขึ้นนะคะ
อันนี้เขาอวยพรประสบความสำเร็จเลย
นะคะซึ่งเป็นท่านทูตอยู่ที่เวียดนามค่ะ
อันนี้เป็นห้องมุกยวนนะคะ
ท่านอยู่ที่ดัลลัสที่เวียดนามเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรณปัจจุบันนะคะ
ห้องทำงาน
ตรงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งการเพาะปลูกกาแฟของเวียดนามเลยในปัจจุบัน
เลิศมากคุณน้อง
ห้องนี้เนี่ยจะเป็นศิลปะมุกยวนคุณเห็นมุกยวนเนี่ยจริงไม่มีความแน่น
ทุกอย่างมีมูลค่าเป็นของเก่าหมดนะคะ
พวกเวียดนามเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแน่นเห็นไหม
private มากๆคุณน้องเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ
แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวและสีที่ใช้จะเป็นชมพู
แป๊บนึงนะ
มาใช่ค่ะ
ห้องนี้เลิศมากคุณน้องอันนี้ยังไม่เคยมีรายการไหนถ่ายเลยนะห้องเนี้ยไม่ค่อ่ยเห็นเลยอ่ะ
อยากถ่ายรูปมากเลย ใช คุณจะอัดคลิปที่นี่ได้นะคะ อันนี้เรียกว่าห้อง
อืม
Sang de Bœuf Sang de Bœuf เป็นภาษาฝรั่งเศส เป็นเครื่องกระเบื้องสี ox blood ก็คือสีเลือดวัวนะคะ นี่คือ inspiration อันแรกของคุณสุมนีคุณเกษมเลย
นี่เป็นกระเบื้องนะคะคุณน้อง
นี่ค่ะ
ก็ห้องนี้เป็นห้องที่พี่ชอบมากเลยเพราะเป็นห้องเชือด
นะ เครื่องเรือน Sang de Bœuf หรือเครื่องกระเบื้องที่เป็นสี
พี่เอกชอบห้องนี้ใช่ปะ
ชอบห้องนี้มากเลยเพราะว่าเชือดได้แล้วมันสี
เลือดวัวนี่นะคะ เป็นเครื่องเรือนที่ผลิต
อ๋อ
แดงเนี่ย
ในประเทศฝรั่งเศสจริงๆนะฮะ
เมนเมนก็ไม่เห็น
เก๋ของพี่โยพี่โยมีความ
แล้วก็เป็นเครื่องเรือน
เก๋
รู้สึกไงบ้างห้องเนี้ย
ที่คนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้
มาก
ทุกคนจะคิดว่า blue and white porcelain แต่จริงๆแล้ว porcelain หรือว่าเครื่องกระเบื้องนี่มีหลายสีมาก สีที่หายากอีกอย่างหนึงก็คือ Flaming Rose ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะและอันนี้ก็เรียกว่า Sang de Bœuf นะฮะห้องนี้inspire ทูตต่างๆนะคะ
ห้องนี้เลิศมากคุณน้องห้องหลุยเลยค่ะคุณน้อง
ในห้องนี้เนี่ยเราจะเห็นศิลปะของสมัยหลุยนะคะที่
แบบหลุย
14 ถึงที่
อันเนี้ย
16 ได้ คุณจะเห็นเก้าอี้นะคะเก้าอี้เป็นผ้าไหมค่ะ
อันนี้ของแท้
อันนี้หลุยแท้นะคะไม่หลุย
ของตัดจริง
อันนี้ของ
ปลอมนะคะ
แท้จริง
แท้
ไม่ใช่หลุยเจเล้งนะคะคุณน้อง
นั่ง นั่งเลยค่ะ
อุ๊ย
นั่งได้
ไม่ใช่หลุยเจเล้งนะคะหลุยแท้
นั่งเบาๆนะเวลานั่งเวลาใช้กันนั่งไม่ใช่อย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะคะ
นั่งเบาๆนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เวลาเพื่อนมานะบอกว่าเธอต้องไปนั่งริมฉันก็ต้องนั่งริมเพราะตรงกลาง
มีวิธีนั่งนะ
อย่างนี้
ห้ามนั่งว่ามันแหก
อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้จะค่อยๆรอค่อยๆวางแล้วนี่เป็นผ้ามาจับได้ไหมฮะ
อ๋อ ใช่
ทุกคนมาจับได้ ก็จะเป็นการปัก
ผ้าลายหลุยส์ค่ะไม่ใช่หลุยธรรมดานะคะ
ปักเลยค่ะ ปักเลยค่ะปักเลย เหมือนกับ cross stitch แต่ว่านี่เป็นไหมไหมเป็น
หลุยแท้ค่ะ
French ไหมอะค่ะ
เป็นเฟรนช์ทั้งหมดเลยคุณน้องอ๋อเลิศมาก
ใช่ค่ะเป็นผ้าสี
อ๋อเมื่อไหร่พี่จะได้มาอยู่ที่นี่สักทีนะ
ใช่ไหมไม่ได้ทอ
<laughs> คุณน้อง คืออันนี้คือเป็น private จริงๆนะคะพี่โยดีใจมากๆที่มาวันนี้คุณน้องเป็นบ้าน
ห้องนี้คือห้องพักของ
ถ้าเกิด
ที่คุณสุมณีถ่ายใน
แขกก็มี
ทีวีต่างๆ คือห้องนี้เลยค่ะคุณน้องเนี่ย
ซ่อมเหรอคะ5 ล้าน
แขกคนที่สูงแบบวัน
เผือ
ชุดหลุย
นี้เราได้
5 ล้าน1
อย่างเงี้ยค่ะ
เกียรติเพราะว่า
2 10 ล้าน
โซฟาหลุยแท้แท้ๆแล้วคุณน้องเนี่ย
ใช่
ยังมีค่ะเพราะ
โอ้ตายแล้ว
แล้วก็นี่คือ
ว่าที่ฝรั่งเศสเขาต้อง
คือมันดูมีมนต์ขลัง
วัดที่ปักแล้วก็
พระราชวังมา
มาก
เหมือนเก้าอี้ตัวนี้เลยคุณแบงค์ตามมา
เมืองสายต้องใช้ แล้วก็จะมีโรงงานผลิตเก้าอี้แล้ว
นี่เก้าอี้ตัวนี้นี่พี่โยนะคะอยู่คนละมุมกัน
ต่างคนต่างอัดกินสุดฤทธิ์
จะบอกว่าคือพี่เดินไปพี่เหมือนมีมนต์ขลังพี่ก็แบบเหมือน
บอกเลย ต้องเหมือนลูกหลานเรา
โฮมราคา 4ล้านเม
มึนหัว
ไม่ใช่หลุย
อ๋อ
ื่อ 30 ปีที่แล้ว
อันนี้พรมราคา4 ล้านค่ะคุณน้อง
4 ล้านค่ะ
4 ล้านค่ะ
นี่ของ Princess Archelas ค่ะ
เหยียบได้ค่ะผม4.5
ต้อง
ล้าน
ดมได้ไหม
ทุก
เดี๋ยวพี่โยขอ
เมื่อ 30
คนไม่ได้
นอนก่อน
ปีที่แล้ว
เมื่อ30 ปีที่แล้ว
ผม4 ล้านเนี่ย
โอ้ตายแล้วเลิศ
แล้วเดินไปแล้วมี4 ล้านวางได้นะจ๊ะรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วตามหลักโปรโตโคลเนี่ย
เลิศมากเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ห้องเอ็มพลายค่ะคุณน้อง
ผู้ชายก็จะต้องมาสูบซิการ์และบรันดีที่นี่ค่ะ
น้องเบียร์จำมุมนี้ได้ที่คุณท่านถ่ายแฟชั่น
ใช่ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เหล่าบรรดาผู้ชายต่างๆ ก็จะคุยเรื่องของการเมืองนะคะ ถ้ากำแพงมันสามารถเล่าได้คงมีความลับเยอะแยะของประเทศนั้นประเทศนี้
คุณพี่เบียร์รบกวนได้
บอกเราค่ะ ห้อง Empire นี่นะคะ
พี่เบียร์ต้องมุมไหน
เป็นสถาปัตยกรรมแบบ Empire ก็คือพระเจ้านโปเลียนที่ 1 มหาราชจนถึงพระเจ้านโปเลียนที่
นี่บาราไคแน่นอน
3 นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยได้ยึดครองอียิปต์นะคะ
เดี๋ยวดูไม่ออกว่าเป็นบ้านเราเนาะ
หรือที่เราเรียกว่าได้เมืองขึ้นเป็นประเทศอียิปต์ เพราะฉะนั้น influence หรือว่าแรงบันดาลใจก็จะมีอียิปต์นิดหน่อยนะคะ
อ่า
และสีโปรดของพระเจ้านโปเลียนมหาราชก็คือสี red mahogany ค่ะ นะแล้วก็เป็น
อืม
apple green เห็นไหมฮะฝรั่งเนี่ยก็จะระบุสีนะคะ เพราะว่าเขียวเขียวอะไรไม่รู้นะ ต้องเขียว apple นะคะ เป็นสีโปรด
อันนี้เป็นบาราไคหรือเป็นอะไรครับคุณพี่ไม่ใช่
ถูกต้องมาลาไคถูกต้องค่ะคุณจะเห็นว่าใครที่ใส่เครื่องประดับมาลาไคสมัยนี้ฮะสมัยก่อนมีเครื่องเรือนค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นของที่แบบว่า
มันถึงราคาอลังการดาวล้านดวงนะคุณพี่เนาะ
ใช่ค่ะแต่ในสมัยก่อนเนี่ยเห็นไหมคะก็ใช้เป็นเครื่องเรือนค่ะคือเป็นหินเรียกหินชั้นต่ำมาลูก
เอาเหรออู้ตายแล้วเลิศ
ใช่
ลองรีวิวไหม
เก้าอี้เมคเลยค่ะคุณน้องเป็นการแบบว่าเลื่อนเข้าอ่ะพี่ลองเลื่อนเข้าหน่อยดิค่ะอันนี้ค่ะเวลาเรายังไม่ได้เยก็คืออย่างนี้นะคะแต่พอเราจะเย
ค่ะก็นั่งสวยๆพอจะเย็นก็
อ่ะนั่งเฉยๆพอจะเยก็คือดึงออกมาแล้วยกค่ะคุณพี่ลุยแล้วก็ผู้ชายก็มาเลย
โอ้ยขนาดเลยเนี่ย
<laughs> นะคะมาแบบจีนนะคะอันนี้ห้องนี้จะเป็นแบบแนวจีนเนาะ
และพอดีรับช่วงขาพอดีนะฮะตรงนี้
อ๋อนี่ไงหนูเจอแล้วไอ้ตัวนี้ไงที่หนูอยากจับมันมากเลย
อะไรคะ
ตัวเนี้ยที่ว่าออกทีวีบ่อยๆใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่ารักนะตอนแรกพี่ก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ
พี่วันแรกๆไม่รู้แต่รัก
พี่ก็ไม่รู้ พี่ก็นึกว่าเก้าอี้แบบ
น่ารักมาก
ตัวนี้ที่บอกว่าราคา 30กว่าล้านป่ะ
ออกมาที่นอนเอง
30 กว่าล้าน
ไม่เมกเลย
เอ๊ะแกนหมามาแอบขี้ในนี้ตรงนี้แน่เลยอ่ะกล
นี่คือหนังสือเนี่ยหนังสือหายากมาก
นอนิ่
นตุ่ๆของไอ้เด็กๆมาแอบขี้แน่เลย
นี่ค่ะคุณน้อง 30 กว่าล้าน
30 ล้าน
ต่างๆของขั้นเก่าแล้ว
ปิดไฟพี่เปิดไฟนี่หน่อย
โอ้ตายแล้ว
อันนี้เป็นห้องรับทานอาหาร
เลิศมาก
นี่
โอเคค่ะเราปิดคลิปในห้องนี้กันดีกว่านะคะห้องนี้เป็นห้องรับประทานอาหารนะคะที่น้องเราเห็นไปใน
พี่เอกก็มากินบ่อยแล้ว
บ่อยๆนะคะคุณน้องก็คือเป็นห้องทั้งหมดแบบว่า หลายโต๊ะมากๆเลยนะคะทุกคนก็จะแบบว่าได้นั่งแบบว่าหรูหราแบบนี้พี่ใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วหนูเวลาเข้ามาต้องดูชื่อตัวเองใช่ไหมคะ
ต้องดูชื่อตัวเองก่อนค่ะไม่งั้นคุณน้องจะเลื่อนไปเลื่อนมาโอ้คนนี้คู่คนนี้คนนี้คู่คนนี้ไม่ต้องค่ะ
นี่ค่ะน้องเบชื่อพี่โยแล้วค่ะดลยาวาไรตี้ค่ะ
เห็นหรือยัง
มันจะมีชื่อดลยาวาไรตี้ตรงนั้นค่ะ
ค่ะตรงนี้ค่ะดลยาวาไรตี้ค่ะ
เดี๋ยว ใช่โทษค่ะเดี๋ยวเราจะไปทาน
พี่โยมาค่ะแสดงว่าพี่โยเป็นยังไงคะ
เราจะสวยจริงนะคะถ้าเรามีชื่อนะคะในนี้แต่
อันนี้เลย
ถ้าเราไม่มีชื่อเราโดนโบดออกนะคะน้องเบียร์
ไม่ได้ค่ะจะไม่มี
นี่
จะต้อง
สิทธิ์พูดค่ะ
ค่ะน้องโยค่ะ บริกรผู้ชายก็จะไปเสิร์ฟก่อน
อันนี้ เขาจะไปเสิร์ฟอย่างนี้นะคะแล้วเขาจะมีชื่อตรงไหนอะไรยังไงสำหรั่บ
เสิร์ฟเลยว่าคุณนั่งตรงไหน ใช เห็นไหมคะ
ห้องนี้เลิศมากคุณน้อง โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเรามาสัมผัส หลังจากที่พี่เป็นไพ่มานานเรามาสัมผัสความเป็นผู้ดีในตรงนี้แล้วนะคะวันนี้คุณน้องหลังจากที่พี่เป็น
น้องโยค่ะงั้นประมาณสิ้นเดือนกันยายนจริงๆไหม
อ่ะคุณ งานอะไรครับคุณพี่
มีการ มันจะมีงานมีถ่ายแบบมาสิ
อ๋อคุณ
ถ่ายแบบแล้วมาได้นะคะ
อ๋อคุณน้อง
แล้วก็ในห้องนี้เนี่ยมีความขลังอีกอย่างหนึ่งก็คือพระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยเราอัญเชิญมาที่นี่นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นนาฬิกาที่มีอยู่ที่พระราชวังบักกิงแฮมโดยใช้ artist คนเดียวกันนะคะในสมัยก่อนเนี่ยในการทำโมเดลหนึ่งโมเดลเนี่ยก็จะทำจากวัตถุดิบ3อย่างนะคะเ
อันนี้นะคะ
ค่ะ
หมือนแบบนี้แหละแต่อาจจะเปลี่ยนแบบเป็นสำริดบ้างเป็นทองคำบ้างหรือเป็นเงินบ้าง
คุณน้องคุณพี่รบกวนอีกแล้ว ตรงนี้มา
เรือนนี้เนี่ยมีอยู่ในพระราชวังบักกิงแฮม1แล้วก็มีอยู่ในบ้านสุมนี
มาเฉียดนิดนึงนะ ตรงพี่แบงค์ตรงนี้
เกษม 2แต่อีกอันหนึ่งหายสาบสูญไปในโลกนะคะเราไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน
ขอบคุณค่ะ
อืมเลิศมากอ่ะ
นะคะ
ทุกอย่างมีเรื่องราวนะคะคุณน้องทุกอย่างมีเรื่องราวไม่เรียกแบบว่า
ราวหมดค่ะแล้วคุณจะสังเกตว่าที่นี่เนี่ยเราจะใช้การตกแต่งเป็นทองคำและสีดำเพราะว่าสำหรับนะคะและที่นี่นะคะในสมัยก่อนเนี่ยเจ้านายนะคะก็จะนั่งตรงนี้ใช่ไหมคะเรียกเนี่ยก็จะอย่างนี้
ใช่ ใช่ อ่า
นะคะ ก็จะเรียกกระดิ่งแต่ว่าคุณสุมนีก็เป็นคนฉลาดมากค่ะเขาก็จะมีระบบออด
เออ อ๋อมีระบบอ่อนเนี่ย
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เอาตรงนี้ก็มีนะคะ
โอ้ยอยู่ไหนแล้วล่ะ
เออเนี่ยค่ะคุณน้องโอ้ยตายละ
ดิฉันก็เป็นบ่าวนะไม่มีสิทธิ์
ตุ้ยเป็นไงคะวันนี้
ว่ากดกิ้งกิ้ง
โอ้ยคุ้มค่ามากเลยครับ
ที่ได้มาเนาะ
ใช่
อ๋อยาไปมันต้องมีตรงนี้อยู่ด้วยนะ
อ่า นะคะ โอเคพี่ใหญ่เราปิดคลิปกันดีกว่าวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่ใหญ่มากๆนะคะที่มานะแบบว่าให้โยได้มีโอกาสได้มาเที่ยวบ้านคุณสุมณีแล้วก็ให้ได้รับแบบคำอวยพรดีๆจากท่านนะคะแล้วหลังเดี๋ยววันไหนโยมาเที่ยวกับพี่ใหญ่อีกได้ไหมเอ่ย
ได้ ค่ะ เดี๋ยวมีช่วงปลายเดือนกันยาต้นตุลานะคะ ก็เรียนเชิญมีการถ่ายแบบจากฮอลลีวูดค่ะ
โอเคเลิศมากค่ะวันนี้นะคะเราลาไปก่อนนะคะกับน้องๆทุกๆคนที่กำลัง
บ๊ายบายค่ะ
ง่วนเชียงกับการถ่ายรูปอยู่นะคะคุณน้องโอเคค่ะวันนี้พี่โยไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เลิศมาก
ใช่ไหม